ตอนนี้เหมือนเรากำลังเล่นจิ๊กซอว์อยู่อะค่ะ ที่พี่กำลังให้จิ๊กซอว์พวกเราไปทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้นเนาะมันยังไม่ต่อกันสำเร็จเป็นรูปเป็นร่างเนาะแต่เดี๋ยวลองร้อยเรียงมันดูว่าตอนนี้จิ๊กซอว์มันถึงตัวไหนแล้วพี่แอลพี่เปิ้ลพาพวกเราวาดแผนที่ชุมชนกันจำได้ใช่ไหมคะทบทวนสภาพพื้นที่ทบทวนทรัพยากรของเราแล้วก็หลังจากนั้นนี่พี่ก็พาพวกเรา วิเคราะห์ปัญหาเมื่อเราทบทวนแล้วเราเจอแล้วว่าบ้านเรามีปัญหาอาจจะมีปัญหา8อย่าง9อย่างแต่ว่าเราก็หยิบมา1ปัญหาที่เป็นปัญหาสำคัญสำคัญในชุมชนเรามีหลายปัญหาเนาะแต่บางปัญหาเราเองก็แตะต้องไม่ได้บางปัญหาก็ใหญ่เกินตัวเราเพราะฉะนั้นมันต้องเลือกการเลือกปัญหามันก็เลือกมาจากการคิดแล้วว่าเราทำได้ มีความเป็นไปได้เรามีทรัพยากรของเราอยู่เรามีทุนของเราอยู่แล้วก็มาตั้งแล้วก็วิเคราะห์มันจนเห็นสาเหตุก็มีหลายสาเหตุเช่นเดียวกันเราก็อยากจะแก้มันสรุปได้เราก็จำเป็นจะต้องเลือกสาเหตุของมันแค่บางสาเหตุเท่านั้นเพื่อที่จะเอามาแก้ไขในโครงการนี้นะคะสาเหตุที่เราคิดว่าเราทำได้เราทำไหวนะคะแล้วพี่เอก็ชวนพวกเรา วิเคราะห์ไว้เห็นถึงตัวผลกระทบของมันด้วยนะคะว่าจากปัญหาเนี้ยสาเหตุที่มันเกิดขึ้นเหล่านี้เนี่ยมันจะเกิดผลกระทบอะไรในชุมชนของเราเวลาเราจะเขียนโครงการเริ่มต้นเราจะต้องอธิบายให้คนที่ให้ทุนรู้ก่อนใช่ไหมว่าบ้านเรามีปัญหาอะไรแล้วทำไมเราถึงทำสาเหตุของปัญหาสาเหตุของปัญหานั้นมาจากอะไรโน่นนี่นั่นหัวของมันเนี่ยแหละพอชัดแล้ววิเคราะห์ชัดแล้วทำกิจกรรมเหล่านี้จนวิเคราะห์ชัดแล้วก็เขียนชัดขึ้นเอาละได้หลักการเหตุผลแล้วแล้วทำอะไรต่อหลังจากนั้นนี่ก็ชวนพวกเราทำภูเขา3ลูกนี้เราตั้งดาวด้วยกันก่อนว่าเราฝันภาพฝันของเราที่อยากจะแก้ไขอยากจะเห็นเนี่ยคืออะไรถ้าเราทำงานไปแต่ละโปรเจกต์แต่ละโปรเจกต์แต่ละโครงการแต่ละโครงการแต่ไม่มีดาวเลยเนี่ยเราอยู่ไม่ได้หรอกพี่เชื่อว่าเราอยู่ไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีพลังแต่ว่าในระยะสั้นๆ8เดือนเราก็ได้ธงร่วมกันใช่ไหมเอาละ8เดือนนี้ทำยังไงให้มันใกล้เคียงดาวของเรามากที่สุดแล้วเราก็ตั้งธงร่วมกันหลังจากนั้นเราก็ลองดูว่ามันจะมีแนวทางอะไรบ้างที่จะไปถึงธงเป็นภูเขา3ลูกลูกแรกก็ไปง่ายหน่อยลูกที่2ก็ยากขึ้นนิดลูกที่3ก็ยากขึ้นหน่อยแต่ยากเนี่ยก็ใกล้ธงมากที่สุดใช่ไหมคะ คิดว่ากิจกรรมนี้อยู่ตรงไหนของโครงการ
วิธีการ
คะ ที่ได้ยินแว่วๆอยู่ตรงไหนคะ
วิธีการ
วิธีการนะคะวิธีการรวมทั้งการมันได้เป้าหมายได้วัตถุประสงค์ของโครงการ8เดือนนี้ด้วยนะว่าเรามีเป้าอะไรแล้วมันมีวัตถุประสงค์อะไรเราไปเขียนเป็นไปแตกเป็นเป้าแล้วไปแตกเป็นวัตถุประสงค์จากกิจกรรมนี้เลยค่ะดูจากธงของเราซิว่าเราอยากจะเห็นอะไรในธงแล้วเอาไปแตกเป็นตัวเป้าหมายและวัตถุประสงค์ของโครงการ8เดือนนี้หลังจากนั้นมันก็จะเห็นแนวทางในการดำเนินงานเริ่มได้ตั้งแต่เริ่มอาจจะบางคนเมื่อวานวางไทม์ไลน์เลยวางระยะเวลา8เดือนได้เลยเพราะว่าภูเขา3ลูกเนี่ยมันบอกความยากง่ายและมันบอกระยะเวลาเราได้ด้วยเลยว่าเราควรจะทำอะไรก่อนหลัง ลองคิดดูซิว่าเวลาเราจะออกแบบกิจกรรมในการทำโครงการ เนี่ยกิจกรรมของเรามันนอกกรอบพอแล้วหรือยัง หรือว่ามันก็ยังซ้ำๆเดิมๆมันน่าสนใจพอแล้วหรือยังวัดจากอะไร ก็วัดจากการที่ลองเช็คดูว่าเราหาข้อมูลกับมันมากพอไหม แล้วช่องทางในการหาข้อมูลเยอะแยะเลยพี่ปุ๋ยเมื่อวานพี่ปุ๋ยพยายามเสนอว่าหนึ่งเราสามารถเข้าเน็ตได้ ช่องทางในการหาข้อมูลผ่านไอทีเนี่ยเพียบเลยนะ ก็ให้เอากรอบคิดของความคิดแบบนอกกรอบการคิดแบบทำให้น่าสนใจเข้าไปจับในการออกแบบกิจกรรมของเรานะคะ อันนี้พี่ปุ๋ยก็พยายามเสนอตรงนี้ให้เราเห็นว่าเวลาเราออกแบบกิจกรรมเนี่ยให้คิดอย่างสร้างสรรค์แล้วก็มีมุมมองที่มันแตกต่าง ซึ่งมันต้องมาจากการหาข้อมูลที่มันรอบด้าน หลายคนมีประสบการณ์ไปแล้วใช่ไหมพี่แอ๋วหมายความว่าน้องๆเนี่ยมีประสบการณ์ในการทำงานประเด็นพวกนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอาจจะเคยทำผ่านกับโครงการอะไรมาก็ได้อย่างนั้นใช่ไหมคะ แล้วเราก็สรุปบทเรียนวิเคราะห์จากสิ่งที่เราเคยทำแล้วก็เอาองค์ความรู้ที่มีมาช่วยต่อยอดในโครงการนี้ก็ได้ใช่ไหมคะคำถามพี่แอ๋วคือว่าถ้าเรามีประสบการณ์แล้วยิ่งดีใหญ่เลย นึกออกไหมคะวิเคราะห์ทุนหลังของตัวเองอ่ะเราอาจจะเคยทำมากับ มูลนิธิอื่นๆ โครงการอื่นๆ อะไรอื่นๆก็ได้ที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราทำที่เอคิดว่ามันไม่หนีไปไหน แล้วเราลองดูซิว่าเราสกัดออกมา